สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News เนาวรัตน์ระบุโหวตเห็นชอบร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ฉบับประชาชน เพื่อร่วมหนุนการมีส่วนร่วมของประชาชน นายเนาวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ สว ให้สัมภาษณ์ถึงเหตุผลในการลงมติเห็นชอบกับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญภาคประชาชน ว่ามีเหตุผลสองอย่างคือ หนึ่ง เพื่อสนับสนุนหรือส่งเสริมหลักการที่มีส่วนร่วมทางการเมืองโดยชอบธรรมของภาคประชาชน เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้เปิดโอกาสให้ประชาชนแสดงความคิดเห็นในสภา เหมือนกับที่สสแสดงความคิดเห็น แต่จะต้องมีผู้เข้าชื่อ ห้าหมื่น ชื่อขึ้นไป ซึ่งร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็มีประชาชนเข้าชื่อประมาณ หนึ่งจุดสาม แสนคน ฉะนั้นจึงต้องให้เกียรติและช่วยทำให้การแสดงความเห็นปรากฏในสภา หลายฝ่ายกังวลว่าเมื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ผ่านความเห็นชอบสภา จะทำให้อุณหภูมิการเมืองสูงขึ้น นายเนาวรัตน์กล่าวว่า แล้วแต่ว่าจะมองกันอย่างไร แต่เห็นว่าหากรับไว้ก็จะช่วยบรรเทาความร้อนแรงทางการเมืองภายนอกได้ ก็น่าจะเห็นเจตนาดีของสภา ที่ได้ชี้ให้เห็นแล้วว่าสิ่งที่คุณกำลังทำเป็นอย่างไร ตนยืนยันว่านี่เป็นเวทีแสดงความคิดเห็น ส่วนจะเห็นด้วยหรือไม่ก็เป็นอีกประเด็น หากภาคประชาชนสามารถเข้าชื่อได้ครบตามจำนวนที่รัฐธรรมนูญกำหนด และยื่นมาที่รัฐสภาอีกครั้ง ยังยืนยันที่จะสนับสนุนในส่วนนี้ต่อไปอีกหรือไม่ นายเนาวรัตน์กล่าวว่า ในวาระแรกผมสนับสนุนทั้งนั้น อย่างน้อยก็แสดงให้เห็นว่าสภาไม่ได้ปิดกั้น หากไม่รับไปทั้งหมด ประชาชนก็จะสะท้อนว่าเสนอไปเท่าไหร่สภาก็ไม่รับ ประชาชนจะได้ไปกลั่นกรองว่า การเสนอนั้นต้องมีเหตุผลที่ชอบธรรม สอดคล้องกับความเป็นจริง ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ